งานของแอนจะเป็นงานผับงานคอนเสิร์ตกลางแจ้งต่างๆแต่งานของผมคือเป็นวงหมอลำมู ในรูปแบบล่ำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นวงใหญ่แสดงปักหลักอยู่ในเขตภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็อยู่ส่วนของแอนเนี่ยเพิ่นสิอยู่ภาคกลางตอนนี้เนาะคือภาคกลางเป็นหลัก แล้วก็ภาค เหนือภาคใต้ภาคอีสานนี่บางส่วน ครับ อันนี้คืองานปกติในเส้นทางของเฮาที่มันดีงามมากเนี่ยของแอนเนี่ยก็สิอยู่ห้วงเวลาสี่ปี นะครับ ส่วนของใจเกินร้อยเฮาตั้งวงมาเป็นปีที่สิบครับอันนี้คือวิถีชีวิตของเฮาก็คือรับงาน ลักษณะนี้นะฮะส่วนงานคอนเสิร์ตสิบห้าปีแอนอรดีที่เกิดขึ้นก็คือเป็นงานคอนเสิร์ตใหญ่พิเศษ ที่มันเป็น อยู่ในห้ออยู่ในอ่าอยู่ใน ศูนย์ประชุมใหญ่ของเดอะมอลล์บางกะปิโดยมีผู้จัดจัดจ้าง นะครับก็คือจังปกติเฮารับงานทั่วไปนี่แหละครับ รับงานทั่วไปที่ไปรับงานโชว์คอนเสิร์ตต่างๆก็คือมีผู้จ้างเด้ครับเฮาบ่ได้ไปอยู่ซื่อๆแล้วเฮาสิไปล่ำไปแสดงไปโชว์เลยก็บ่แม่นคือมีผู้จัดจ้างครับ มีผู้จัดจ้างเพิ่นสิจ้างไปให้คนเบิ่งฟรีก็ได้เนาะอันนี้ตามบริบททั่วไป จ้างไปงานบุญให้คนเบิ่งฟรีก็ได้หรือผู้จัด organize จ้างไปเก็บบัตร ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับและส่วนงาน คอนเสิร์ตของแอนอรดีนั่นเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่ พี่สาวผู้จัดเนี่ยเพิ่นกะ เชื่อมั่นในศักยภาพ คิดว่าแอน ควรสิมีคอนเสิร์ต อันนี้อันอันนี้ฟังก่อนเด้อคิดว่าแอนควรสิมีคอนเสิร์ตแล้วเพิ่นก็มีความฝัน ด้วยเจตนาที่ดีล่ะว่าอันนึงคือทางธุรกิจก็จริงอยู่แต่ว่าอันนึงนั่นการที่เข้ามาน่ะก็เพราะว่า ด้วยความ อยากให้มีงานแบบนี้เกิดขึ้นเนาะอยากให้มีคอนเสิร์ตกับแอนอรดี ซึ่งเขาก็หารือกัน อ่ะผม ในฐานะ ถ้าถามว่า สิบอกว่าบ่แม่นผู้รับงานก็ได้ครับผมบ่เป็นผู้รับงานเนาะเพราะว่าผู้จัดการกับคุณแอนเนี่ยเพิ่นเป็นคนคุยว่ามันเป็นคอนเสิร์ตของแอนแต่ผมในฐานะของสามีเพิ่นเนี่ยผมก็ต้องเป็นคน พิจารณาคือกันผมก็บวกลบคูณหารว่าสิเป็นไปได้หน่อยได้หลายผมก็แชร์ในมุมของผมว่าเอ๊ะคือแอนอรดีเนี่ย มีงานคอนเสิร์ตอยู่แล้วคือคนเห็นง่ายแล้วมันก็มี คนคือ คืองานมันก็เต็มปีไหมครับกับคนเห็นตลอดบางเทื่อได้ไปเจอกันแบบฟรีๆบางเทื่อไป เจอกันตามงานบัตรร้อยกว่าบาทนี่ยังเสียบแล้วมามือนึง มันสิเอาความกระตือรือร้นหรือความ แรงดึงดูดตรงใดที่สิเฮ็ดให้เกิดคอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็ อ่ามีคนเข้ามาสนับสนุนนะครับมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ อ่ะแอนแล้วก็ มีแรงบันดาลใจนะครับ ผู้จัดเพิ่นก็มีแรงบันดาลใจของเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็อยากให้มันเกิดมันก็จังได้เกิดงานนี้เกิดขึ้นเนาะ แต่พอดีมันก็ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอาจสิด้วย นี่ล่ะปัจจัยที่ผมผมผมในฐานะเป็นสามีของเพิ่นผมก็ต้องคือผมก็บ่อยากคือเฮ็ดแล้วก็อยากให้มันประสบความสำเร็จไหมครับ คันคันบ่ประสบความสำเร็จผมก็บ่อยากให้เฮ็ดเพราะว่าคันมันเสียแม่งสิมันก็เสียภาพลักษณ์คือเฮาเฮาก็มีงานของเฮาอยู่แล้วจังซี่เนาะ แต่ สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับ ทางผู้จัดอ่าผู้จัดเพิ่นก็ เพิ่นก็พร้อมว่าเพิ่นมีทุนมีหยังมาจัดเนาะเฮาในหน้าที่ผู้รับทำงาน เฮาก็ไปทำงานตามหน้าที่ของเฮาแล้วก็เฮ็ดให้ดีที่สุดนะครับต่างฝ่ายก็ต่างเฮ็ดให้ดีที่สุดอยู่แต่มันพอมันบ่ประสบความสำเร็จมา ก็บ่อยากให้พี่น้องไปย้ำว่า คือบ่เบิ่งเจ้าของ แอนอรดีบ่ดังนี่อย่าย้ำหลาย ดังอยู่แต่ว่ามันก็ดังในระดับหนึ่งที่มันคันบ่ดังมันบ่มีงานเต็มปีเต็มเดือนปานนี้ดอกแต่สิบอกไว้เด้อผมกับแอนเนี่ย เฮาก็เป็นคนลากหญ้าเป็นคนบ่ได้ลืมกำเพือเจ้าของแล้วเฮาก็เป็นคนฮู้โตเองอยู่ตลอดว่า เฮาบ่ดัง แต่ว่าก็เป็นวงเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคณะมาปักหลักให้มีลูกน้องบริวารมีการมีงานมาให้คนเชื่อมั่น แค่เนี่ยนะมันก็เกินความฝันแล้วแล้วเฮาก็บ่เคยบอกว่าเฮาดังจักเทื่อเด้ เออพอมันเกิดปัญหาแบบนี้คือคือหมู่ผมก็นิ่งเนาะคอนเสิร์ตมันบ่ประสบความสำเร็จล่ะ หมู่ผมก็นิ่ง ค่าใช้จ่ายอิหยังหมู่ผมก็ บ่ทันได้ สิบอกว่าเฮาก็ให้เวลากับผู้จัดเพิ่นเพิ่นเคลียร์อย่างอื่นให้มันเรียบร้อยเนาะ อ่าเพราะว่าผู้จัดเพิ่นเป็นผู้ลงทุนเฮาเป็นผู้รับจ้างแม่นบ่ครับ กันในฐานะว่าคือเฮาก็เข้าใจเพราะว่าเฮาก็เห็นสถานการณ์อยู่ก็นิ่งก็เงียบมาแล้วไลฟ์สดก็ยกให้เพิ่นเฮ็ด เพื่อได้ไลฟ์สดมาแล้ว แล้ว ให้ได้เงินจากออนไลน์ซึ่งปกติยอดออนไลน์ของผมเนี่ยมันสูงเป็นปกติอยู่แล้วรอบหนึ่งสี่ห้าพันซึ่งก็อยู่อันดับต้นๆของวงหมอลำเนาะอันในส่วนของใจเกินร้อยเด้หรือแม่นจัด เอ บี ที่หมู่ผมจัดเองอ่ะคนก็อุดหนุนหลายนะครับก็คิดว่าเอาโอเค ในหน้างานน่ะมือคอนเสิร์ตอ่ะคนมันบ่หลายเฮามองเบิ่งแล้วขาดทุนโอเค ก็เลยยกการไลฟ์สดเนี่ย ให้ทีมผู้จัดแต่ให้เพิ่นจัดการเอง ให้เพิ่นจัดการเองเพื่อแบบเออ เอฟ ซี พี่น้องแฟนคลับมาเพิ่นสิได้ ทุเลาลงจากหนักเป็นเบาผู้จัดเพิ่นสิได้จากหนักเป็นเบาแต่ประเด็นคือผู้จัดเพิ่นมาสื่อสารในเชิงที่แบบว่า พอมาเว้าว่าขาดทุนว่ามันก็มีคนที่พร้อมสิเหยียบแหมมันก็เลยเกิดมีดราม่ามีประเด็นขึ้นพอผู้จัดเพิ่นเพิ่นไลฟ์สดขายบัตรอ่ากลุ่มปิดของเพิ่นเนาะซึ่งซึ่งอันนั้นเฮามอบให้ปกติแรกๆเลยคือต้องแบ่ง แบ่งหกสิบ สี่สิบอันนี้ครับผมก็เลยบ่เอาเลยผมกับแอนบ่เอาก็สิรับแค่ค่าโตแค่นั้น รับแค่ค่าโตแค่นั้น ครับผม ผมกับแอนเนี่ยก็สิรับแค่ค่าโตแค่นั้น ส่วนไลฟ์สดกลุ่มปิดในเงื่อนไขที่สองนี่คือเฮาสิยกให้ผู้จัดเหมือนเลยเพื่อสิซอยเพิ่นทุเลาจากหนักมาเป็นเบาแต่การสื่อสารของเพิ่นอาจสิบ่ทันได้รู้ใจแฟนคลับเนาะด้วยวิธีการการสื่อสารเนี่ย มันเลยแฟนคลับคนที่ฮักก็มองว่าผู้จัดออกมาด้อยค่า อ่าศิลปินออกมาเว้าแล้วก็เหมือนเฮ็ดให้ อ่า ดูบ่ดีแล้วก็คนที่ คนที่เขาบ่ฮักบ่สนับสนุนน่ะแล้วมันมีอยู่ในคนที่บางประเภทกลุ่มนึงที่เพิ่นแบบว่าเห็นคนล้มแล้วฟ้าวเหยียบน่ะ ก็มาเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานาบัดนี้ เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานาในเชิงว่าคิดได้ยังไงอ่าคิดว่าดังซ้ำใดจังไปจัดในอีหยังสั่นจังซี่ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วประเด็นมันคือผู้จัดจัดแล้วเฮาเป็นคนรับจ้างไหมครับซึ่งผมเองก็บ่ได้อยากให้จัด นะครับแต่ว่ามันก็คุยกันมาเป็นระยะเกือบปีเนาะกับมันเงื่อนไขต่างๆสุดท้ายมันก็ลงเอยกันจนไกลเข้ามาแล้วผมก็เลยเอาในเมื่อมันจัดแล้วก็ต้องเฮาก็ต้องทำหน้าที่ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมผมก็ไปโดยที่บ่ให้ผู้ใดเป็นกังวลนำผมอยากเลยผมจัดการตัวเองทั้งๆที่ผมมีงานอยู่แล้ว เพราะแต่ผู้จัดมาสื่อสารแบบนั้นมันก็เลยแฟนคลับคนที่ฮักแอนก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะบ่สบายใจส่วน คนทั่วไปที่เพิ่นบ่ได้อินกับแอนอรดีเนี่ย หรือบางคนที่สิมักมีมีนิสัยเหยียบคนเนี่ยก็เข้ามา เปิดประเด็นยิ่งกันไปยิ่งกันมามันก็เลยกลายเป็นว่าขายบัตรบ่ได้บาดนี้ซุ่มแฟนคลับก็บ่อยากซื้อ นะครับซุ่มซุ่มซุ่มที่ ที่บ่ได้สนับสนุนบ่ได้อินอยู่แล้วซุ่มที่คันแขวซุ่มสิมันใส่อยู่แล้วก็ ประโคมคอมเมนต์ที่มันเป็นลบ มา เนาะ ซึ่งในขณะนั้นหมู่ผมเห็นแล้วเพิ่นไล่ สามสี่ มือหมู่ผมเห็นหมู่ผมก็ก็นิ่งๆอยู่ก็คิดว่าบ่อยากโพสต์อีหยังเพื่อที่สิมันเป็นประเด็นเออผ่านแล้วก็ผ่านไปเฮาก็ซอยได้แค่นี้คือเฮาก็ยก อ่าไลฟ์สดกลุ่มปิดให้เพิ่นเพื่อที่สิลดหนักกลายเป็นเบา นะครับ แล้วที่นี่ พอมันแบบแห้งเข่าแห้งเข่าสื่อต่างๆเพจต่างๆที่เขาเจ้า นำเสนอกับบางเพจกับผ่านหัวข่าวที่มันดึงยอดวิวดึงดราม่าไปเนาะ มันก็เลยแหงเสียไปหนาบานี้ ทุกคนมันมีผิดพลาดเหมือนผมสิเว้าให้ฟังเด้อ นักร้องแม่นสิดับระดับ ซุปเปอร์สตาร์แห่งจักรวาลนี่มันก็มีผิดพลาด นะครับ สิภาษายังสแมนอรดีทุกคนมันมีความล้มเหลวเหมือนในชีวิตหมู่เจ้าก็คือกัน แม่นบ่ระดับซุปเปอร์สตาร์ของจักรวาลเนี่ย ของ โลกเนี่ย ก็ยังมีความล้มเหลว มันต้องมีสักมือหนึ่งแหละที่มันเจ็บ ผมกับแอนเนี่ยพากันใช้ชีวิตแบบบ่ประมาทได้พยายามเลือกทางเดินที่มัน บ่ต้อง สดใสมากมายแต่ขอให้ บ่เจออุปสรรค เออพยายามบ่เหยียบน้ำแหมพยายามขับรถให้มันถือเลน แต่ว่าในท้องถนนนั่นเฮาพยายามที่สิบ่ไปชนไผเฮ็ด เฮ็ดให้มันดีแต่ว่ามื้อนึงมันก็อาจสิมีคนอื่น ประมาทมาชนเฮามันก็บอกบ่ถูก นะครับฉะนั้นอย่าไปย้ำหลาย ว่า แอนอรดีดังบ่ดัง และผมขอบอกว่าหมู่ผมบ่แม่นคนลืมกำเพือเจ้าของผมหมู่ผมเองก็ฮู้โตแอนแล้วก็บ่ได้ว่าเจ้าของดังพวกเฮา มีโอกาส มีคนจ้างเฮาก็ไปร้องเพลง กัตตะกี้กับถูไถมาลำบากลำบนมาจนเอือกเหลือนมากับพึ่งเงยข้อได้ก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของคักหาได้ก็มาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็อยู่แบบธรรมดา ผมมีนั่นมีนี่ผมก็บ่เคยไปคุยไปโอ้ไปอวดเด้เพราะว่าผมก็เป็นคนจนคนขี่ทุกข์ขี่ยากมาก่อนหมู่ผมก็คือกันแอนก็คือกันผมก็คือกัน นะครับหมู่ผมฮู้โตว่าหมู่ผมบ่ได้ดังบ่ได้ดีกว่าไผบ่ได้ดังกว่าไผ นะครับแต่ประเด็นที่มันเกิดขึ้นมันบ่ได้อยู่ตรงกับแอนดังบ่ดัง นะฮะ แล้วก็บ่ต้องย้ำมันบ่ได้ดีดอกมันบ่ได้สร้างสรรค์ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนผู้เป็นปัญญาชนเนี่ยได้พิจารณาเบิ่งแล้วก็แยกประเด็นให้มันออกว่าอ๋อสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันบ่แม่นเกิดจาก การคอมเมนต์ที่ว่าว่าหมู่เจ้ากำลังคอมเมนต์ว่าแอนอรดีดังแค่ไหนดังในกลุ่มนั้นดังในกลุ่มนี้ ไม่ได้ดังพอพอที่จะเป็นถ้าเฮาจัดเองเฮาก็บ่จัดนะครับถ้าสิเฮาจัดเองเฮาก็บ่จัด แต่เฮาก็มีเส้นทางของเฮาที่มันพอเหมาะและก็ดีงามอยู่ แล้วเราก็รู้ตัวเองอยู่ นะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่คือมีผู้มาจ้างเราเฮาก็รับทำงานเพิ่นซึ่งผู้มาจ้างก็บ่แม่นว่าเพิ่นคิดบ่ดีเด้เพิ่นก็คิดดีอยู่เพิ่นก็อยากให้มันเกิดแต่ ปรากฏว่ามันพลาดอ่ะมันบ่สำเร็จอ่ะ เออ นั่นล่ะ การคอมเมนต์ว่าดังบ่ดังนี่มันหมายถึงว่าคือจังกำลังหมู่เจ้ากำลังสิบอกว่ากำลังสิเฮ็ดให้คนอ่านคอมเมนต์พยายามมองว่าแอนอรดีเป็นคนเหลืองเป็นคนหลงเจ้าของ เป็นคนลืมกำเพือเจ้าของ บ่แม่นแยกให้มันออกจุดเริ่มต้นที่ไปที่มามันคือหยังฟังที่ผมเว้าแล้วก็ พิจารณาด้วยปัญญาของคนสมัยใหม่ ของคนที่มีคุณธรรมในใจ อย่า อย่าได้โอกาสแล้ว เหยียบ ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนคิดเบิ่งครับเพราะว่าหมู่ผมการแสดงออกหรือการใส่ชีวิตของผมก็เป็นคนธรรมดา นะครับก็ใส่ชีวิตดำเนินชีวิตไปธรรมดาผมก็ล่ำไปตามของผมเนี่ยดูแลลูกน้อง นะครับในรูปแบบหมอลำเนี่ย บ้านนอกบ้านหน้าล่ำไปตามบ้านนอกบ้านหน้าไผจ้างไปไสกับไปเก๊กลากไปไทยลากมากก็ยินดีหมดว่าจะมีคนจ้างคนหา นะครับบ่ได้เรียกบ่ได้ว่า ว่าจะได้รับโอกาสจากไผเฮากับไป ราคาที่สามารถเลี้ยงเกียร์ลูกน้องได้เฮากับไปแอนก็คือกันนะผมก็เป็นสามีของเพิ่นเนาะ กับกับส่วนหนึ่งก็ต้องบริหารจัดการวางแผนให้เพิ่นเช่นเดียวกันในการรับการรับงานอีหยังต่างๆนะครับแต่ว่า พ่อตาประเด็นคือพ่อตาผู้จัดเพิ่นออกมาแบบนี้เนาะ แฟนคลับเฮาก็เกิดความบ่พอใจว่าเฮ็ดให้ศิลปินแบบ อ่าดู หมดราคา นะครับซุ่มเหยียบ ก็ได้โอกาสช่วยเข้ามาเหยียบเออ คำว่าเหยียบนี่คือคอมเมนต์บางเทื่อมันมันมันบ่ฟังเหตุฟังผลบ่ฟังที่มาแหม่พี่น้อง ผมก็เลยว่าเอ๊ะ นี่ล่ะที่แรกผมกับผมก็บ่ได้บ่ทันได้เคลื่อนไหวอีหยังเด้ผมก็คือผมก็ให้เกียรติทุกคนเนาะเออเฮาก็ให้เวลากันอยู่เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเงินค่าตรงค่าโตค่าอีหยังกันจังซี่เฮาก็ยืดหยุ่นเวลาก็เฮาก็เห็นอยู่เฮาก็ฮู้อยู่ว่ามันเกิดอีหยังขึ้นกับกับทางผู้จัดเพิ่น นะครับ ประเด็นหนึ่งก็คือผู้จัดเป็นขาดทุนนั่นล่ะผมพ่อผมยกให้เพิ่นไลฟ์ขายไลฟ์สดเองผมก็คิดว่าคันเพิ่นขายได้มันก็สิซอยเพิ่นจากหนักกลายเป็นเบาแต่การสื่อสารของเพิ่นด้วยความว่าเพิ่นอาจสิบ่ทันได้เข้าใจหรือรู้ใจแฟนคลับเฮาสื่อสารออกมาแบบนั้น มันก็เลยเกิดเป็นดราม่าขึ้น นะ